ที่สถานีบ้านโี่ที่สถานีบ้านโป่งขาราชาจะขู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวระมัดระวังอัตราขณะข้ามที่มลงจากขบวนรถและปรดตรวจสอบผิดของสบวนละของท้าให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจกเทีสถานีบ้านโปในการขาที่หนขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สอง ต้นทางสถานีสวนสดประดิพัทธ์สุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงขอความกรุณาผู้โดยสารทาี่ข้ามตรวจอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้ตอต่อของขบวนรถเพื่อที่โดยสารองจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยงนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับสง่งผู้โดยสารทาาี่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีคลองบางตาล มีบ้านโป่งในนามของการรถไฟของประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่งารเดินทาง